ศูนย์การุณรักษ์ของเรานี่จัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะคะ โดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงศรีเวียงไพโรจน์กุลนะคะ อาจารย์ก็คือเป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชากุมารเวชศาสตร์นะคะ คณะแพทยศาสตร์ของเรานี่แหละนะคะ อาจารย์ริเริ่มจากทำระบบการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายในเด็กก่อนนะคะ เนื่องจากว่าในบริบทของคนไทยคนอีสานเนี่ย พอผู้ป่วยอยู่ในระยะท้าย การจัดการอาการหรือว่าการดูแลนะคะ ยังไม่ได้รับการจัดการอาการที่ดี อย่างเช่น อาการปวด อาการไม่สุขสบายอื่นๆนะคะ อาจารย์ก็เลยได้แรงบันดาลใจในการที่จะพัฒนาระบบการดูแลผู้ป่วยระยะท้ายนะคะขึ้นนะคะ พอทำในเด็กสักพักหนึ่งนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ ที่เริ่ม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม อาจารย์เริ่มพัฒนาที่ ทั้งโรงพยาบาลนะคะ ก็คือเริ่มก่อตั้งเป็นศูนย์ดูแลผู้ป่วย แบบประคับประคองก่อนนะคะ ศูนย์การุณรักษ์นี่ก็ได้ชื่อจากพระอาจารย์ไพศาลนะคะ ท่านเป็นคนตั้งชื่อศูนย์ให้นะคะ ก็เริ่มทำ เริ่มพัฒนานะคะ จาก การให้บริการในโรงพยาบาลก่อนนะคะ ก็คือระบบระบบการดูแลของเราจะเป็นระบบรับปรึกษา จาก หอผู้ป่วยในโรงพยาบาล รับปรึกษาผู้ป่วยจากทุกทุกภาควิชาเลยนะคะ ทั้งผู้ป่วยอายุรกรรม ศัลยกรรมนะคะ ผู้ป่วยเด็ก ผู้ป่วยฉุกเฉินนะคะ ในกลุ่มนี้จะมีผู้ป่วยระยะระยะท้าย เข้ามาค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ว่ากลุ่มใหญ่ที่สุดนะคะ กลุ่มผู้ป่วยระยะท้ายเนี่ยจะเป็นมาจากอายุรกรรม ค่ะ ทีนี้ระบบดูแลใช่ไหมคะ ก็จะเป็นระบบรับปรึกษา ปรึกษาแล้วก็ทีมเราเข้าไปร่วมดูแลกับทีมเจ้าของไข้นะคะ ก็ในบทบาทของเราก็คือ พยาบาลก็จะลงไปประเมิน ประเมินอาการของคนไข้อย่างทั่วถ้วนก่อนนะคะ ประเมินทั้งมิติทางด้านร่างกายก็มีปัญหาอะไร มี ความไม่สุขสบายอะไรทางด้านร่างกาย ปัญหาทางด้านจิตใจ มีปัญหา มีความวิตกกังวล มีความกลัว กลัวต่อความตายนะคะ บางคนกลัวเป็นภาระคนอื่น อันนี้คือด้านจิตใจนะคะ ด้านจิตวิญญาณก็ เป็นความต้องการ บางครั้งก็คนไข้ระยะท้ายเขาก็ต้องการที่จะ อยู่กับคนที่เขารัก ต้องการที่จะ ให้อภัยคนที่เขา เคยทำผิดอะไรนะคะ หรืออีกมุมนึงก็คือเรื่องของจิตวิญญาณก็คือเป็นเรื่องของ คุณค่าความหมายของชีวิตนะคะ แล้วก็ ความต้องการด้านศาสนานะคะ นี่คือด้านจิตวิทยา เราก็จะดูแบบ องค์รวมนะคะ ดู ดูครบทุกมิติเลยนะคะ เราก็จะมีทีมแพทย์ แพทย์ เราก็จะรายงานแพทย์นะคะ รายงานแพทย์เพื่อที่จะลงไปดูไปประเมินร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บทบาทของแพทย์ก็จะดูแลเรื่องของการสั่งยานะคะ อย่างเช่นยาจัดการความปวด ยามอร์ฟีนนะคะ จัดการอาการหายใจไม่อิ่มนะคะ อาการ อื่นๆ อย่างเช่นท้องผูก อาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นในในผู้ป่วยระยะท้ายได้หมดนะคะ แพทย์ก็จะลงไป ดูแลช่วยประสานทีมแพทย์เจ้าของไข้ บางครั้งก็จะเป็นเรื่องของการสื่อสารด้วยนะคะ การสื่อสารประสานความร่วมมือกัน คุยกันค้นหา จุดร่วมนะคะ ก็คือว่าในบางเคส อย่างเคสนี้เป็นมะเร็ง มีการลุกลามไปอวัยวะสำคัญ เช่นมะเร็งปอดลุกลามไปกระดูกไปสมองอย่างนี้นะคะ โอเค ถึงจุดนี้เราเราควรจะดูแลกันไปในแนวทางไหน ในทิศทางไหนนะคะ ในส่วนของมะเร็งท่อน้ำดีนะคะ ที่ที่เราได้รับปรึกษาเข้ามานะคะ ในแต่ละเดือนก็จะประมาณสิบกว่ารายนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะคะ เคสที่เราดูแลก็คือเมื่อแพทย์เจ้าของไข้ ให้การพิจารณานะคะ ซึ่งในในส่วนของมะเร็งท่อน้ำดี ในบางรายวินิจฉัยปุ๊บ ก็พบว่าโรคมันจัดการไม่ได้แล้วนะคะ แต่บางรายสามารถที่จะใส่ท่อระบายเพื่อให้ ระบายเอาน้ำดีออก แล้วคนไข้ก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ซึ่งในกลุ่มนี้ก็ได้รับปรึกษาเข้ามา ทีมเราก็รับปรึกษาเข้ามา การดูแลก็เหมือนทั่วไปที่เราดูแลผู้ป่วยประคับประคองนะคะ อาการที่เรามักจะพบในผู้ป่วยกลุ่มนี้ก็คือ ปวดนะคะ มีน้ำในท้องเยอะ อาการเหลือง อาการคันนะคะ ซึ่งทำให้คนไข้ไม่สุขสบาย อาการพอในเรื่องของอาการปวด ความปวด มีความรุนแรงนะคะ เราก็ต้องเข้าไปจัดการอาการใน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 กลุ่มนี้นะคะ ใช้ยามอร์ฟีน หรือพิจารณาแล้วว่ายาแก้ปวดแบบไหนที่จะเหมาะสมสำหรับคนไข้นะคะ เราก็จะเลือกใช้ ส่วนใหญ่ในกลุ่มมะเร็ง ยามอร์ฟีนค่ะ คิดว่ามีผลมีประสิทธิภาพดีที่สุดในการจัดการความปวด ถ้าเราพิจารณาดูแล้วว่าไตของคนไข้ยังทำงานดีนะคะ ส่วนใหญ่คนไข้ ทางเดินน้ำดี มะเร็งทางเดินน้ำดีนะคะ มะเร็งท่อน้ำดี
ท่อน้ำดีค่ะ
ที่เข้ามาเราก็จะมีอาการ อาการลักษณะแบบนี้ ทีนี้รูปแบบการดูแลอื่นๆ ในในแบบประคับประคองเหมือนกันกับกลุ่มโรคอื่นค่ะ ก็คือเราก็จะเข้าไปประเมิน ประเมินถี่ถ้วนคุยคนไข้ ประเมินอาการคนไข้ ประเมินด้านจิตใจ จิตสังคม จิตวิญญาณ ประเมินครอบครัว ดูแลยังไง ความต้องการ ค้นหาความต้องการของเขา ว่าเขาต้องการอะไรนะคะ ในระยะท้ายเนี่ยเขาต้องการอะไร เป็นเป็นทีมที่คอยประคองสมชื่อนะคะ ก็คือประคองให้เขาเดินไปได้อย่าง เดินไปสู่จุดหมายของความตายอย่างงดงาม ไปสู่จุดหมายที่คืออย่างน้อยบางคนเขากลัวความตาย ถึงตรงจุดนั้นบางคนมันอาจจะแก้ไม่ได้นะ คนบางคนก็กลัวจนกระทั่งตายใช่ไหมคะอืมซึ่งเรามันก็ไม่ได้ช่วยเขาได้หมดทุกอย่าง เพราะฐานชีวิตของคนแต่ละคนมันก็มาไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้ตามตามศักยภาพของเรา แล้วก็เมื่อเราทำสุดฝีมืออ่ามีพระพระพระอาจารย์ที่ที่ที่พี่กุ้งเคารพนับถือท่านบอกว่าเมื่อเราทำสุดฝีมือแล้วอ่าจะเป็นอย่างไรก็คือเราได้ทำเต็มที่แล้วนะคะ คนไข้ก็ คือบางครั้งมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังทุกอย่างนะคะ เราก็ต้องเราก็ต้องวาง คือบางทีเราคิดหนักเพราะว่าเราทำไมเราช่วยเขาไม่ได้ เอ๊ะทำไมคนไข้ไม่หายปวดสักที มันก็มีบ้างที่เราเอาเก็บมาคิดนะคะ แต่ว่าเราก็ช่วยเต็มที่เราดูเขาเต็มที่ แพทย์พยาบาลลงไปดูอะไรนี้ครบทีมเลย แต่บางทีความปวดมันก็รุนแรงเกินจะเกินจะเยียวยานะคะ แต่บางคนเราแต่โดยส่วนใหญ่นะคะ เราสามารถจัดการอาการเหล่านี้ให้คนไข้เขาสุขสบายได้นะคะ